สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง ดูแล้วรวยนะครับ ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับ วางแนวทาง 2 ตัวล่างให้นะครับ ก่อนจะรับชมก็มาฟังคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับ คำเตือนให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ให้ไปสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทุกกรณีนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ ครับก็มาดู 2 ตัวล่างเลยนะครับ 2 ตัวล่างก็จะมี 86 นะครับ แล้วก็ 89 นะครับ 2 ตัวล่างอาจจะมีหลายชุดนะครับ แต่ก็จะ มีชุดเน้นให้นะครับ 39 นะครับ 36 นะครับ ปกติจะมีแค่ 3 ชุดนะครับ พอดีผม กลับหัวให้นะครับ เพราะว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันก็เลยกลับให้เฉยนะครับ 86 89 39 36 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด อีกชุดหนึ่งก็คือ 88 นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะมี 5 ชุดนะครับ 2 ตัวล่างนะครับ เพราะว่ากลับหัวให้เฉยๆนะครับ ผมก็จะเน้นไปที่ 86 นะครับ อีกชุดหนึ่งก็เน้นไปที่ 39 นะครับ ชอบชุดไหนก็ลองดูนะครับเผื่อจะโชคดีนะครับ ขอให้เฮงๆครับ